สวัสดีค่ะปะแป้งพลอยชมพูนะคะ
จ้า
วันนี้
ครับ
จะเป็นตัวแทนแม่ๆทุกท่านนะคะแหล่ให้พ่อนาคสักเพลงหนึ่งแล้วกันเนาะ สีกาสั่งนาคค่ะ รำไปด้วยกันนะคะ พี่คะช้างเผือกเทิดไทยให้หน่อยค่ะ ของต้องเป็นช้างเผือกเทิดไทยนะคะอันนี้หนูร้องไม่ได้จริงๆค่ะ ขอประทานไทยไปด้วยนะคะ ของช้างเผือกเชิดไทยค่ะ เอาไม่มีแดนเซอร์เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนด้วยนะคะเชิญศิลปินด้านหลังขึ้นเป็นแดนเซอร์ด้วยนะคะ สักครู่นะคะ <laughs> สื่อสารผิดนิดนึงนะคะ อ่า มันต้องอย่างนี้เชื่อ
อ่ะนางรำนางรำ
เอ อนางรำมาแล้วนะคะ
นางรำนางรำนางรำ
ดี
มาแล้วนางรำ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ขอบคุณค่ะ ปฏิบัติแบบองค์พระทรงใจเพื่อแผ่บุญให้
แหม นางรำสวย
ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะ นาคต้องลดละ จากขาวหรือครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยม ทุกๆวัน จะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปเดินไหน ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมา
ๆเชิญพี่พงษ์พันธ์ขึ้นไปรำครับดอกกระเบื้อง
พรากเถิดนะพ่อนาคจากไป แสนอะไร
พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
หัวใจผูกพัน
เดี๋ยวน้องออยสอน
สงสารพ่อนา
พี่เต้ยก็ไปรำหน่อย รำไม่เป็น นี่รำไม่เป็นเหรอเต้ย
สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันหวานยามเจ็บป่วยใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคย ตลอดมาโอ้ยตอนนี้ไป
มึงยังไม่พออีกเหรอเต้ย
แล้วใครจะแลคนเฒ่า
เมื่อกี้ก็เยอะแยะแล้วนะ
คนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกา มองหาไม่มีแอบมองหน้ากลาง
โอ้ย
แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยพบกันเออนับมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกล ขอเตือนสักนิด สักกิดสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่า ที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล เอ่ ย โอ้โหถ้าจบสุดยอดไปเลย
และนี่คือ แม่โอ้ยนางลำก็ลำสวยสวยๆอ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เต้ย
อ๋ออ๋ออ๋อยังไง
ปะแป้ง ปะแป้งกี่ตัวลูก
จ้า ดูไม่รู้
หยอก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 อ่ะโอเคนะครับผมเสียงปรบมือให้กับน้องปะแป้ง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ